ส่องสิบรายชื่อคณะกรรมการ MUT สองพันยี่สิบสาม มีแต่ระดับตัวท็อปวงการทั้งนั้น นับถอยหลังส่งแรงใจเชียร์แอนโทเนียโพซิลตัวเท่งประทศไทยเข้าประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม Miss Universe สองพันยี่สิบสาม หรือ Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ โดยรอบตัดสิน Final Competition วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน เวลา เจ็ดนาฬิกา ล่าสุดแฟนเพจ Facebook Miss Universe Thailand ได้ออกมาโพสต์ สิบ รายชื่อ คณะกรรมการตัดสินในปีนี้จะมีใครบ้างมาดู อวานีเกรก ติ๊กต็อกเกอร์ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของเมกามีผู้ติดตามกว่า สี่สิบสองจุดเก้า ล้าน คาสันเครสลีย์พิธีกรชื่อดังจากรายการ Queer Eye for the Straight Guy เดนิเซไวท์ ซี อี โอ อี เอ จี Sport Entertainment บริษัทด้านประชาสัมพันธ์ชื่อดังในวงการกีฬา ดี อาร์ คอนนี่ มาริอาโน คุณหมอทหารเรือชาวฟิลิปปินส์อเมริกัน กิเซล บลอนเด้ นักแสดงและพิธีกรชาวเปอร์โตริโก ฮาลิมา อเดนนางแบบและเป็นผู้เข้าประกวดนางงามคนแรกที่สวมใส่ฮิญาบเข้าประกวดมิสมินิโซตา ยู เอส เอ ไอริส มิเทนามิสยูนิเวิร์ส สองพันสิบหก ยาเนล เพนนี คอมมิชชั่นมิสยูนิเวิร์ส หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นักการเมืองและนางแบบชาวทรินิแดด มาริโอ บาติสตา นักร้องชาวเม็กซิกันชื่อดังสเวตา ปาเทล รองประธานด้านการตลาดจากโรคุ